ครับเย็นวันนี้เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันที่ข่าวนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกนะครับว่ามันยังคงเกิดขึ้นในสังคมของเราอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องของการก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศโดยเฉพาะในรั้วของสถาบันการศึกษาซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะครับอย่างเคสนี้เนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปจับกุมครูฝึกสอนนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นครูอัตราจ้างครูคนนี้เป็นผู้ชายนะครับคุณผู้ชมซึ่งก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าไปก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศเด็กชายวัยเพียงหกขวบนะครับก็เป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดราชบุรีแล้วก็จุดที่ครูคนนี้ไปก่อเหตุก็คือเป็นห้องน้ำของโรงเรียนด้วยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเรื่องนี้ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ค่ะ อืม
หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่ารองโจ๊กนะครับก็ได้มีการเตรียมหารือกับปลัดกระทรวงศึกษาธิการเพื่อที่จะหาแนวทางป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาสำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับขณะเดียวกันรองโจ๊กยังชี้ด้วยนะครับว่าในส่วนของคนที่เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนดังกล่าวนี้นะครับก็ควรมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบด้วยครับ คุณผู้ชมครับจากกรณีเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาเกิดเหตุเด็กชาย เอ อันนี้นามสมมุติอายุหกขวบครับเป็นนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถูกครูฝึกสอนที่โรงเรียนด่านทับตะโกพื้นที่จังหวัดราชบุรีพาไปกระทำอนาจารในห้องน้ำของโรงเรียนโดยหลังจากเกิดเหตุนะครับผู้ปกครองได้เข้ามาร้องขอความช่วยเหลือกับทางมูลนิธิปวีนาเพื่อขอให้ช่วยติดตามคดีก่อนที่จะมีการประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ด่านทับตะโกจังหวัดราชบุรีเข้าแจ้งความว่าครูฝึกสอนพาไปกระทำอนาจารในห้องน้ำของโรงเรียนครับ โดยหลังเกิดเหตุนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้ควบคุมสั่งการให้ผู้กำกับการสภ.ด่านทับตะโกรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุโดยเร็วเนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนและก็สื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งโดยหลังจากได้ส่งตัวเด็กชาย เอ ไปตรวจร่างกายและก็สอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพแล้วทราบว่าผู้ต้องหาซึ่งเป็นครูฝึกสอนนี่นะครับได้หลอกพาเด็กชาย เอ ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ก่อเหตุกระทำอนาจารในสถานที่ดังกล่าวขึ้น จากนั้นข่มขู่ไม่ให้บอกผู้อื่นโดยพนักงานสอบสวนได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับต่อศาลจังหวัดราชบุรีแล้วก็สามารถจับกุมตัวนายวัชรพลหรือครูเรศซึ่งเป็นคนที่ก่อเหตุนี่นะครับเป็นครูฝึกสอนจับกุมตัวได้เมื่อวานที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ส่งตัวให้ตำรวจสภ.ด่านทับตะโกจังหวัดราชบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ เรื่องนี้รองโจ๊กกล่าวต่อนะครับว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีที่ประชาชนและก็สื่อมวลชนให้ความสนใจ เนื่องจากเป็นคดีที่เด็กซึ่งอายุเพียงแค่ หก ขวบเท่านั้น ถูกครูอัตราจ้าง ครูฝึกสอนที่โรงเรียน ซึ่งถือเป็นบุคคลใกล้ชิดที่เด็กเนี่ยมักจะไว้วางใจนะครับ คือครูเนี่ยพาไปกระทำอนาจารภายในห้องน้ำของโรงเรียน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เด็กควรอยู่อย่างปลอดภัย แล้วก็ได้รับความคุ้มครอง คือมันยังอยู่ในรั้วของโรงเรียนนี่นะครับ หลังทราบเหตุได้มีการกำชับให้พนักงานสอบสวน เก็บรวบรวมพยานหลักฐานโดยละเอียด เพื่อดำเนินคดีกับผู้ต้องหารายนี้โดยเด็ดขาด นอกจากนี้ยังมีการเตรียมเข้าหารือกับปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าว เนื่องจากที่ผ่านมาเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งในสถานศึกษา ซึ่งส่วนตัวมองว่าผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยก็ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น และก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังพี่น้องประชาชน ให้ช่วยกันดูแลบุตรหลาน หมั่นสอบถาม และก็ให้ความสนใจต่อการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรมของเด็ก เพราะว่าบางคนเนี่ยอย่างเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่ถูกนะฮะล่วงละเมิดทางเพศ ถูกทำร้ายร่างกาย หรือเป็นเคสอื่นๆเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป คือบางคนนี่ก็คือพูดน้อยลง ไม่กล้าสบตากับใคร ทำนองนี้เราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมของเด็กด้วยนะครับ รวมถึงระมัดระวังคนร้ายที่อาจจะแอบแฝงมาในรูปแบบของคนที่น่าไว้วางใจ อย่างเช่นเคสนี้ก็คือเป็นครูนี่นะครับ หากมีเบาะแสการกระทำความผิดดังกล่าว ก็สามารถแจ้งผ่านหมายเลข หนึ่งห้าเก้าเก้า ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ร่วมกับ ภาคประชาสังคมก็คือท่านประธานมูลนิธิปวีณานะครับนะก็ขับเคลื่อนนะครับก็แน่นอนการจับกุมนะครับก็ไม่ได้ทำให้น้องนั้นได้มีชีวิตกลับคืนมานะครับแต่ว่าต้องเอาผู้ต้องหานั้นไปลงโทษให้ได้นะครับเพื่อจะไม่ให้ไปก่อเหตุกับคนอื่นอีกนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางพ่อคุณแม่นะครับนะที่เขากล้าไปแจ้งเหตุนะครับก็อย่างนี้นะครับในพยานหลักฐานเนี่ยในเรื่องเส้นผมและขนนะครับนะเราเราเอาเราส่งมาตรวจโดยเครื่องมือพิเศษนะครับเขาเรียกว่าไมไมโครตอนนะครับจนกระทั่งทำให้พบเส้นผมและเส้นขนที่เชื่อมโยงกับตัวผู้ต้องหาได้นะครับอันนี้เป็นพยานหลักฐานสำคัญที่ทำให้ศาลลงโทษนะครับศาลเชื่อแล้วเราก็พบ ดินที่รองเท้าของตัวผู้ต้องหานะที่เราเอามาตรวจแล้วเนี่ยเป็นดินหน้าจุดเกิดเหตุจริงๆนะครับซึ่งสิ่งสำคัญคือตัวผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ให้การปฏิเสธตลอดนะครับว่าเขาไม่ได้ไปจุดนั้นนะครับนะเขาก็ให้การ ไม่ตรงความเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้ศาลเนี่ยเชื่อว่านะเจ้าตัวเนี่ยกระทำความผิดจริงนะจึงได้อนุมัติหมายจับนะครับเพราะฉะนั้น ในการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับเราก็จะเอาพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยใส่ในสำนวนการสอบสวนเพื่อจะสั่งฟ้องคดีต่อ ผู้ต้องหาต่อชั้นศาลนะเพื่อจะให้ศาลท่านได้พิพากษาลงโทษนะครับนะเพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยจะต้องดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่ไม่ต้องกังวลนะครับนะ ครับก็มีอีกนิดนึงครับนะฮะมีอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของเด็กเหมือนกันนะครับนะวันนี้ในฐานะผมเป็นผู้บัญชาการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว ต่อต้านการค้ามนุษย์รวมถึงภาคประมงนะครับนะวันนี้ก็เหตุเกิดในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีนะครับนะก็ในพื้นที่ของสภ.ด่านทับตะโกนะครับนะก็อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือเป็นเหตุเกิดในโรงเรียนนะครับก็เป็นครูอัตราจ้างนะครับนะที่ ข่มขืนกระทำชำเราเด็กผู้ชายนะครับในห้องน้ำนะครับคือต้องเข้าใจว่าเด็กเนี่ยนะครับ ในโรงเรียนเนี่ยเป็นปัญหาหลักซึ่งผมเองก็กำลังจะ ไปพบกับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการเพื่อจะหาแนวทางร่วมกันว่าจากวันนี้ไปเนี่ยเมื่อเกิดเหตุในโรงเรียนเนี่ยผอ.โรงเรียนต้องรับผิดชอบร่วมนะครับคือไม่ใช่หมายว่าเหตุเกิดเฉพาะแค่ครูเพียงคนเดียวนะครับไม่งั้นก็จะมีปัญหาท่านสังเกตไหมครับว่า เรื่องครูอัตราจ้างหรือเรื่องครูจะมีปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเพราะอะไรครับเพราะเด็กเนี่ยจะไว้เนื้อเชื่อใจครูไว้เนื้อเชื่อใจญาติสนิทนะครับนะเพราะนั้นก็จะถูกครูกระทำชำเราล่วงละเมิดทางเพศลักษณะเช่นนี้นะครับวันนี้ท่านผู้กำกับสภ.ด่านทับโกท่านรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานขอมัดหมายจับนะต่อศาล ก็ไปจับกุมตัวได้ผู้ต้องหาได้เมื่อวานนี้เองนะครับในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะหลังจากที่ผู้ต้องหาเนี่ยหนีไปอยู่ในหลายพื้นที่ทั้งเพชรบูรณ์นะครับ ทั้งในส่วนของภาคกลางตอนบนนะครับจนกระทั่งมาสุดท้ายมาที่ประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมครับเมื่อวานเราตามจับได้ที่ประจวบคีรีขันธ์ใช่ไหมฮะครับครับนายละเอียดกับเรียนขออนุญาตทางพี่ปิ๊กนิดนึงครับเรียนเชิญครับ
ค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่เขา ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณานะคะ ซึ่งนั้นก็เดินทางไปพบกับผู้กำกับ จุลเดชนะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็สอบสหวิชาชีพนะคะ เราไปสอบสหวิชาชีพ แล้วก็แล้วก็ได้ประสานโทรมานะคะ เรียนท่านรองผบตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ทันทีนะคะ ท่านก็ได้สั่งการไป ติดตาม ก็สามารถที่ออกหมายจับได้นะ ออกหมายจับแต่เขาหนีนะคะ หนีจนกระทั่งไปจับได้ที่ สามร้อยยอดใช่ไหม อยู่กับคุณแม่เขาอะไรเงี้ยนะคะค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สภาพความจิตใจของเด็กเนี่ยก็ยังย่ำแย่นะคะ คือเด็กเขาก็คือไร้เลียงสามากอะ อายุหกขวบเองอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ขณะที่เรียนหนังสืออยู่ก็ นะจูงเด็กเนี่ยไปกระทำในห้องห้องห้องน้ำในห้องเรียน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เอ่อมันมันเป็นไปไม่ได้เลย มันไม่ควรจะเป็นนะคะ ใน ในสังคมเราปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นอยู่นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะคะ ท่านรองผบตร นะคะท่านรองผู้การท่านผู้การรองผู้การนะคะแล้วก็ทางท่านผู้กำกับด้วยนะคะพันตำรวจเอกธีรเดชที่ทำงานอย่างรวดเร็วค่ะนะคะแล้วก็สามารถจับกุมได้ ได้ทันท่วงทีเลยนะคะค่ะสำหรับเด็กนี่ก็กำลังอยู่ในวันระหว่างที่ดูว่าสามารถที่จะเรียน ย้ายโรงเรียนที่ไหนได้ดังนั้นก็ประสานกับกระทรวงพมต่อนะคะเพื่อจะให้ฟื้นฟูสภาพจิตใจเด็กค่ะ